มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดที่มาดอกไม้ประดับผมเจ้าคุณพระ พรรณไม้ประจำร.10 เมื่อวันที่ 28 มกราคมนะคะ เพจ Facebook พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้โพสต์ภาพเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พร้อมที่มาของดอกไม้เครื่องประดับผมที่ท่านเจ้าคุณพระนั้นทัดหู เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เครื่องประดับผมโดยดอกไม้ที่ประดับผมเจ้าคุณพระคือ 1. ดอกรวงผึ้งพันไม้ประจำรัชกาลที่ 10 2. ดอกปีบ ดอกกาสะลอง ไม้ประจำวิชาชีพพยาบาล ทำความรู้จักต้นรวงผึ้งต้นไม้ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 ต้นรวงผึ้ง ชื่อพื้นเมืองเรียกว่าต้นน้ำผึ้ง เป็นไม้หอมถิ่นกำเนิดในประเทศไทย พบมากในป่าทางภาคเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,000 ถึง 1,100 เมตร เป็นพรรณไม้ประดับเดียวกับปอกระเจาและตะขบฝรั่ง คนภาคเหนือเรียกว่าต้นสายน้ำผึ้ง ดอกน้ำผึ้ง มีดอกสีเหลืองเข้ม กลิ่นหอมตลอดทั้งวัน มีช่อดอกดก ที่เกิดตามซอกใบเป็นช่อสั้น โคนกลีบเลี้ยงเชื่อมติดกัน ปลายแยกออกเป็น5แฉกคล้ายรูปดาว ไม่มีกลีบดอก มีเกสรตัวผู้จำนวนมาก ลำต้นแตกกิ่งต่ำ กิ่งค่อนข้างเล็ก เรือนยอดเป็นพุ่มมน ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปแผ่นใบสองข้างไม่เท่ากัน ผิวใบด้านบนสีเขียว ด้านล่างสีน้ำตาล อมนวล สามารถขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง และเพาะเมล็ด นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับดอกสวยงาม ออกเต็มต้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ให้ร่มเงา ปลูกเลี้ยงง่าย ทนแล้ง และนำดอกมาทำบุหงา ดอกของต้นรวงผึ้งนั้นมีกลิ่นหอมคล้ายกับน้ำผึ้ง ดอกรวงผึ้งจะแบ่งบานในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม ผลิดอกได้นาน 7-10 วัน เมื่อดอกสีเหลืองบานพร้อมกันทั้งต้น จะดูงดงามอารามตาและส่งกลิ่นหอมชื่นใจตลอดทั้งวัน ดอกปีบเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต ซึ่งหมายถึงคณะพยาบาล ดอกปีบเป็นยาอายุวัฒนะเปรียบเหมือนพยาบาลผู้ให้การดูแลและส่งเสริมสุขภาพ แก่ปวงชน ดอกปีบหรือว่าดอกกาสะลอง เป็นไม้ที่ขึ้นทำเนียบไม้หอม ถึงทรงต้นไม่น่าประทับใจกลิ่นหอมที่น่าชื่นชม ดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลเนื่องจากเป็นไม้ที่มีคุณประโยชน์มากมาย ดอกปีบ สัญลักษณ์พยาบาลไทย สภาการพยาบาลได้กำหนดให้ใช้ดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 เป็นต้นมา เนื่องจากดอกปีบเป็นดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอม ต้นปีบเป็นไม้ยืนต้น ขึ้นในดินแห้งแล้ง ราก ลำต้น และดอกใช้เป็นสมุนไพรได้ เปรียบกับพยาบาลในชุดสีขาว ผู้พร้อมที่จะประกอบคุณงามความดีประดุจกลิ่นหอมของดอกปีบ และพร้อมที่จะสร้างประโยชน์เช่นเดียวกันกับสมุนไพรของดอกปีบนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ